คิดท่าเองเลยเหรอ
บาง มันนี่โยโย่บอกอ่ะมันจะมีตอนต้นกับตอนท้ายที่ทางผู้กำกับเขาจะคอยบอกว่าขอประมาณนี้นะ ส่วนตอนกลางๆที่มันจะไหลลื่นไปเงี้ยครับก็เอ้ยโบ๊ท ตรงกลางต้องแบบนี้ว่ะ เอาแบบนี้เดี๋ยวไปแบบนั้นอะไรเงี้ยครับแต่บางทีเขาก็เปลี่ยนท่าของเขาเองโดยที่แบบว่า อ่ะมา
เรียกว่ามีหลาย location
ใช่ครับ
โอ้โห
ไม่ซ้ำ
แทบไม่ซ้ำในแต่ละ EP
โอ้ย กูนึกแล้ว
เขาทำอะไรกันนะ
มึงรอดูไปก่อน รอดูไปก่อน จะมีตอนฝนตกหรือเปล่า
มัน feel แบบเหมือนมาตำส้มตำริมน้ำตกเหมือนกันนะ โอ้โห โอ้ย
เฮ้ย
เหมือนมาก
มันชัดขนาดนั้นเลยเหรอ
มันชัดขนาดนั้นเลยเหรอ เออ เฮ้ย ไอ้บ้า
จูบ
ไอ้บ้า
พวกเราอะ
ไอ้บ้า
คนละ feel คนละ
ทำไมมัน
เออ คือเฮียไม่สนใจอ่ะให้ผมทำไงอ่ะ
น้ำเน่ามาก